สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินสำหรับสร้างบ้านให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่ 100 ตารางวาเลยค่ะทุกท่าน ราคา 890,000 บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยนะคะ พร้อมปลูกได้เลยค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลรอบเวียง บ้านป่ายางมนค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่ดินโฉนด 890,000 บาท อยู่ใกล้ตัวเมือง เดินทางเข้าเมืองใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น อยู่ใกล้โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย 500 เมตร อยู่ใกล้ตลาดป่ายางมน 600 เมตรนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง อยู่ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงราย อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้อนุสาวรีย์พญามังราย ท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านติดต่อนัดชมพื้นที่ได้นะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าผ่านถึงหน้าแปลง มีถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลงนะคะ เป็นถนนคอนกรีต พร้อมทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเพื่อคุยสอบถามและปรึกษาเพิ่มเติมกับผู้ขาย สามารถทักไปได้โดยตรงเช่นกัน ในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ